สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับนาวลิ้มที่ True Digital Park นะคะ ในงาน Cosplay Contest Road to TGS ครั้งที่ สอง ประจำเดือนมีนาคมในธีมตัวประกอบค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่านาวเนี่ยแต่งตัวเป็นนักเรียนหนึ่งจากอนิเมะเรื่องโบคุโนะฮีโร่หรือว่า My Hero Academia ค่ะ อย่างที่ทุกคนเห็นอีกครั้งนะคะ ว่าเดือนที่แล้วเนี่ยทุกคนจัดเต็มมากในธีมตัวเอกนะคะ แล้วก็รอบข้างเนี่ยทุกคนที่มาเตรียมตัวในธีมตัวประกอบเนี่ยโอ้โหยังจัดเต็มเหมือนเดิมไม่แพ้เดือนที่แล้วเลยค่ะ วันนี้นะคะนาวลิ้มจะพาทุกคนไปฟังคำตอบกันค่ะ ว่าทำไมเหล่า layer เนี่ยถึงมีใจรักในการแต่งคอสเพลย์ไปดูกันเลยค่ะ
ก็เหมือนกับว่าพอเราได้ลองคอสเพลย์แล้วอะครับ เหมือนเราได้สวมบทบาทเป็นตัวละครนั้นๆและได้รู้สึกอ่าเหมือนกับที่ตัวละครนั้นๆนะครับ สนุกดีฮะ
เพราะว่าชอบดูการ์ตูนญี่ปุ่นมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะ โตมาก็ดูอนิเมะเรื่อยๆ ก็เลยชอบการคอสเพลย์ค่ะ
ก็เราเราได้สวมบทบาทในในสิ่งที่เราไม่ได้เป็นในชีวิตจริงครับ
ชื่นชอบตัวละครนั้นๆนะคะ แล้วก็อยากจะลองสวมบทบาทเป็นตัวละครที่เราชอบค่ะ
เหมือนความแบบว่า keep คาเป็นตัวละครหนึ่งโดยที่เรามั่นใจว่าเราชอบตัวละครตัวนี้และอยากเป็นตัวละครตัวนี้ค่ะ
การคอสเพลย์ทำให้เราได้ค้นพบศักยภาพในตัวเราที่ซ่อนอยู่ค่ะ
สามารถสื่อแสดงแสดงออกมาได้ครับว่าตัวละครที่เราคอสนะครับเป็นตัวละครอะไรครับ แล้วก็มันดูสนุกดีครับ
ชีวิตประจำวันเราเป็นเรื่องที่น่าเบื่อก็เลยเลือกที่จะมองหาอะไรใหม่ๆ
ในตอนเด็กๆใฝ่ฝันอยากจะใส่ชุดเจ้าหญิงมากๆเลยค่ะ แต่ว่าที่บ้านไม่ให้ใส่พอโตขึ้นมาก็เลย อยากจะลองกลับไปใส่ชุดแบบนั้นอีกสักครั้ง
เดิมทีเนี่ยเราก็เป็นสาย gamer มาก่อนครับ แล้วทีนี้พอรู้จักเพื่อนน่ะก็มีเพื่อนที่เป็นอ่าคอสเพย์ก่อนเราก็เอ้ยมันมันคือการคอสเพย์เหรอ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราแบบอยากลองคอสเพย์ดูสักตัวหนึ่งก็พอแล้วแล้วมันก็ไม่จบแค่ตัวเดียว
หลงใหลการแต่งตัวได้แบบได้แต่งอะไรที่แปลกใหม่อย่างเงี้ยค่ะ คือชอบมาตั้งแต่มัธยมแล้วแล้วก็เพิ่งจะได้มาคอสไม่นานเนี้ยค่ะ ก็เลยแบบอยากจะมาลองแข่งขันดูค่ะ
มันเป็นศิลปะแขนงหนึ่งที่เราสามารถเข้าไปถึงตัวผลงานได้มากที่สุด เพราะว่าผลงานเนี่ยมันเกิดขึ้นกับตัวเราเองค่ะ
อย่างอย่างเราอันเนี้ยเราก็ไม่เคยมีปีกใช่ไหมพอเรามาได้มาคอสเพลย์ก็ได้มีความรู้สึกว่าเอ้ยเวลาใส่ปีกอะไรอย่างเงี้ยมันมีความรู้สึกยังไง ได้ปลดปล่อยจากความเครียดในชีวิตจริง ๆ
จุดเริ่มต้นหนูมาจากไอดอลของหนูพี่ Thames ค่ะ แล้วก็พอมาได้แต่งก็คือแบบมีทั้งเพื่อนทั้งการแต่งตัวที่หนูคิดว่าแบบหนูอยากแต่งแต่ว่าหนูไม่กล้าแต่ง พอได้มาแต่งคอสเพลย์ก็เลยแบบว่า เฮ้ยตัวนี้แต่งแบบนี้เราก็สามารถแต่งแบบนี้ออกไปข้างนอกได้ ตื่นเต้นที่กลับมาเวทีนี้อีกแล้ว แต่งเป็นน้องเอ็ดดี้จากเกม Angel of Death นะคะ หรือว่าทูตสวรรค์ทันอำมหิตค่ะ
รู้สึกมีความสุขค่ะ ถึงแม้มันจะร้อนแล้วก็อึดอัดนิดหน่อย แต่พอได้ทำมันแล้วเรารู้สึกว่าสบายใจแล้วแบบมันได้เป็นตัวเองมากกว่า แต่งเป็นอ่า Mystery อ่า Heroine X Hunter ค่ะ
พอเราได้ยิ่งมาแต่งตัวเป็นตัวละครตัวนั้นเนี่ยมันยิ่งเติมเต็มสิ่งที่เราเคยคิดเอาไว้มาตลอดตั้งแต่สมัยเด็กครับเพราะว่าสมัยเด็กเนี่ยผมก็อาจจะเป็นอีกคนนึงที่ชอบ roleplay หรืออะไรประมาณเนี้ยครับแล้วพอยิ่งเราได้ใส่ชุดเนี่ยมันก็ยิ่งรู้สึกใช่ครับ ก็คอสเพลย์เป็นอ่าซาชาบราวน์นะครับจากเรื่อง Attack on Titan หรือคนไทยจะรู้จักกันในนามผาพิภพไททันครับผม
เวลาคอสเรารู้สึกมั่นใจค่ะ แล้วเราก็รู้สึกเข้าถึงตัวละครในตัวที่เราแต่งมาอยู่
ได้แบบเปิดโลกใหม่ๆแบบได้แต่งตัวตามที่ชอบ ได้แต่งตัวตามตัวละครที่รักเนี่ยค่ะ จงลี่ค่ะในร่างมอแลกค่ะ ตอนที่เป็นเทพค่ะ จากเกม Genshin Impact
เหมือนเปิดโลกอะค่ะ จากคนที่เคยนั่งทำงานแบบมุมมืดๆน่าเบื่อน่าเบื่อ พอมาเจอคนที่เหมือนกัน มันเหมือนกับว่าคนที่มืดๆสีเทาๆ ได้อยู่แสงสว่าง แล้วก็ได้รู้สึกว่าไม่โดดเดี่ยวอีกต่อไปค่ะ สนุกด้วยเพราะเป็นจินาโกะจาก Fate Grand Order นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับความในใจของเหล่า layer ว่าทำไมถึงมีใจรักในการ์ตูน character หรือว่าการคอสเพลย์ขนาดนี้นะคะ นี่เพียงการแข่งขันเพียงแค่ สอง เดือนเท่านั้นนะคะ เรายังเหลือการแข่งขันอีก หก ครั้งนะคะ ให้ครบ แปด ครั้ง เพื่อที่จะไปสู่เวทีใหญ่ Road to TGS ของเรานั่นเองค่ะ และในธีมเดือนหน้านะคะ ก็คือธีมอาโนเนะอนิเมะเอ้ย ถูกแล้ว
ไฮยา
ธีมเดือนหน้านะคะก็คือธีมอนิเมะนั่นเอง เราจะมาดูนะคะว่าเดือนหน้าเนี่ยผู้เข้าแข่งขันจะแต่งจัดเต็มกันขนาดไหน จะแพ้ สอง เดือนแรกหรือเปล่า และนาวลิฟเนี่ยจะแต่งเป็นตัวอะไร ก็ไปรอชมกันได้เลยนะคะ เดือนหน้าค่ะ บ๊ายบาย